วันนั้นฉันพาพ่อแม่ไปเที่ยวเพราะคิดว่าไม่มีงานอะไรสำคัญ แต่จู่ๆสามีกลับโทรมาบอกให้ฉันรีบกลับบ้านด่วน และเมื่อฉันไปถึงงานขึ้นบ้านใหม่ของป้าคนโต ทุกสายตากลับมองฉันเหมือนคนทำผิด จนหลานชายคนหนึ่งพูดความจริงออกมา ความจริงที่แม่สามีพยายามซ่อนเอาไว้ เรื่องนั้นทำให้ทุกคนชะงักทั้งบ้าน และทำให้ฉันรู้ทันทีว่าวันนี้ไม่ใช่งานเฉลิมฉลอง แต่มันคือวันที่ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผย ป้าคนโตจัดงานขึ้นบ้านใหม่ แต่แม่สามีไม่บอกฉัน ฉันเลยคิดว่าวันนั้นคงไม่มีอะไรสำคัญ จึงพาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัด อากาศที่ริมเขื่อนเย็นสบาย ลมพัดผ่านแก้มอย่างอ่อนโยน กลิ่นอาหารจากร้านข้างทางลอยมากระทบจมูก ฉันยิ้มเมื่อเห็นพ่อแม่หัวเราะ เพราะคิดว่าอย่างน้อยวันนี้ทุกอย่างคงราบรื่น แต่ระหว่างที่กำลังถ่ายรูป โทรศัพท์ของฉันก็สั่นขึ้นอย่างแรง ชื่อของสามีเด้งขึ้นมาบนหน้าจอ น้ำเสียงของเขาเครียดจนฉันขนลุก เขาบอกให้ฉันกลับบ้านด่วน บอกว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ฉันใจเต้นแรง จู่ๆความสุขที่มีเมื่อครู่ก็หายวับไป ฉันมองพ่อแม่ที่กำลังยืนรอด้วยรอยยิ้ม แล้วก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็รีบบอกพวกเขาว่าต้องกลับทันที เสียงหัวใจของฉันดังจนเหมือนจะกลบเสียงลม ระหว่างทางกลับเมือง ท้องฟ้าเริ่มหม่นลง เมฆสีเทาก่อตัวคล้ายพายุที่กำลังจะซัดใส่ ฉันรู้สึกหนักหน้าอก เหมือนมีบางอย่างรออยู่ข้างหน้า บางอย่างที่ไม่อยากเผชิญ เมื่อรถเลี้ยวเข้าหมู่บ้านของสามี ฉันสังเกตเห็นรถจอดแน่นอยู่หน้าบ้านป้าคนโต เสียงผู้คนดังแว่วมาจากด้านใน หัวใจของฉันจมลงทันที เพราะฉันเริ่มเดาว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ฉันลงจากรถ ขาแทบสั่น ลมหายใจติดขัด แสงไฟจากบ้านใหม่สว่างจ้า แต่ในอกของฉันกลับมืดสนิท ทันทีที่เดินเข้าไป สายตาของญาติหลายคนหันมามองพร้อมกัน แววตาของแต่ละคนเต็มไปด้วยความงง และบางคนก็มีแววตำหนิที่เห็นได้ชัด ฉันมองหาแม่สามี และเห็นเธอยืนอยู่กลางบ้าน สีหน้าเย็นชา ไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ฉันชะงัก คือคำพูดของคนที่ยืนข้างๆเธอ ประโยคนั้นแทงเข้าหูหนักจนฉันตัวแข็ง ทำไมเธอไม่มากับสามี หรือว่าไม่ยอมรับญาติของสามีตั้งแต่แรกกันแน่ เสียงซุบซิบดังล้อมรอบ เหมือนกำแพงที่ค่อยๆบีบเข้ามาใกล้ ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าเริ่มสั่น ลมหายใจหายไปครึ่งหนึ่ง และก่อนที่ฉันจะอธิบายอะไร สามีก็เดินเข้ามาด้วยสีหน้าหนักใจ เขามองฉัน แล้วพูดประโยคที่ทำให้หัวใจฉันทรุดวูบ เขามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ลังเลอยู่เสี้ยววินาที แล้วเขาก็เอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงที่ทั้งเบาและตึงเครียด ทุกคนกำลังเข้าใจผิด เธอไม่รู้เรื่องงานวันนี้จริงๆ ประโยคนั้นทำให้เสียงซุบซิบเงียบลงชั่วครู่ แต่สายตาที่จ้องมาที่ฉัน กลับคมกว่าเดิม บางคู่เต็มไปด้วยความสงสัย และบางคู่ก็เหมือนกล่าวหาอย่างตรงไปตรงมา ฉันสูดลมหายใจ แต่เหมือนคอจะแห้งผาก อากาศรอบตัวร้อนขึ้นอย่างแปลกประหลาด ทั้งที่แอร์ภายในบ้านเปิดอยู่เต็มที่ ฉันพยายามจะก้าวเดินเข้าไปหาแม่สามี แต่ก้าวของฉันหนักราวกับถูกถ่วงด้วยก้อนหิน กลิ่นอาหารและเสียงหัวเราะที่ดังอยู่รอบๆ ไม่ทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลงเลย ตรงกันข้าม มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกมากขึ้นเรื่อยๆ แม่สามีมองฉันด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ ก่อนพูดประโยคที่เหมือนมีใบมีดอนอยู่ ฉันไม่คิดว่าเธอจะไม่มา หรือว่าเรื่องครอบครัวของสามีไม่สำคัญสำหรับเธอ เสียงหัวใจของฉันดังขึ้นในหู เหมือนตีประสานกับเสียงช้อนส้อมที่กระทบจาน ความเงียบที่ตามหลังคำพูดของเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนทั้งบ้านกำลังรอคำแก้ตัว ฉันสูดลมหายใจอีกครั้ง พยายามควบคุมเสียงที่สั่น หนูไม่รู้จริงๆค่ะ แม่ไม่ได้บอกอะไรหนูเลย แม่สามีเลิกคิ้ว ราวกับกำลังสงสัยในคำพูดของฉัน เธอหันมามองสามี แล้วกลับมามองฉันอีกครั้ง สายตาเย็นยิ่งกว่าเดิม เธอคงจำวันผิดเองมากกว่า ฉันบอกไปนานแล้ว แต่เธออาจจะไม่ใส่ใจ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ไหลเวียนเหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามาไม่หยุด ฉันรู้สึกร้อนวูบขึ้นที่หน้า ทั้งที่อากาศก็ยังเย็นเหมือนเดิม กลิ่นหอมของแกงกะทิจากครัว กลับทำให้ฉันคลื่นไส้ เพราะความอึดอัดที่พุ่งขึ้นในอก จนเหมือนมันจะกับออกมา ฉันเหลือบมองสามี หวังว่าเขาจะพูดอะไรสักอย่าง เพื่อยืนยันว่าฉันไม่ได้โกหก แต่เขากลับหลบสายตา เหมือนกำลังคิดทบทวนบางอย่าง ความเงียบนี้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกปล่อยไว้ลำพังกลางฝูงคน ป้าคนโตเดินเข้ามาใกล้ สีหน้าเข้มขรึม เธอวางมือบนไหล่ฉัน แต่สัมผัสนั้นทำให้ฉันรู้สึกเย็นวาบ มากกว่าความอบอุ่น ถ้าไม่อยากมา ก็บอกกันตรงๆก็ได้ ไม่ต้องทำให้ญาติคนอื่นเข้าใจผิดแบบนี้ คำพูดนั้นกรีดลงกลางใจ เหมือนลมหนาวพัดแรงจนสั่นทั้งตัว ฉันพยายามจะอธิบายอีกครั้ง แต่เสียงของฉันเข้มแข็งไม่พอ คำพูดติดอยู่ที่ปลายลิ้น เพราะทุกคนจ้องมาราวกับรอจับผิด ทันใดนั้น ประตูด้านหลังบ้านก็เปิดออก ลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกับเสียงฝนเริ่มกระทบหลังคา ความเงียบชั่วขณะเกิดขึ้น ก่อนจะมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลังแม่สามี เสียงที่ทำให้ทุกคนหันมาพร้อมกัน และทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเลือดในกายไหลวูบลงสู่ปลายเท้า เสียงนั้นทุ้มและสั่นเล็กน้อย เหมือนเจ้าของเสียงกำลังลังเล แต่ก็กล้าที่จะพูดออกมาในที่สุด ป้า แม่ไม่ได้บอกเขาจริงๆครับ ผมได้ยินแม่คุยกับน้าเมื่ออาทิตย์ก่อน แม่บอกว่าจะไม่บอกเขา เพราะอยากดูว่าเขาจะสนใจญาติของเรามากแค่ไหน ทันทีที่ประโยคนั้นหลุดออกมา คนทั้งบ้านเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ สายตาทุกคู่หันไปมองแม่สามีพร้อมกัน รวมถึงฉันที่ยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แม่สามีชะงัก ใบหน้าที่เมื่อครู่ยังสงบนิ่ง เริ่มตึงเครียดจนเห็นได้ชัด แววตาเธอสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนกำลังหาคำตอบที่เหมาะจะพูดต่อหน้าทุกคน ลมหายใจของฉันหนักขึ้น เหมือนรอบตัวไม่มีอากาศพอให้หายใจ เสียงฝนที่ถาโถมลงมาด้านนอก ดังก้องราวกับตอกย้ำความเงียบภายในบ้าน ฉันมองไปยังเจ้าของเสียง เป็นหลานชายของแม่สามี เขายืนหลบอยู่ที่มุมเสา เสื้อเชิ้ตยังมีรอยเปียกจากฝน แต่สายตาของเขาจริงจัง และไม่ได้หลบหนีแม้จะมีคนจ้องอยู่เต็มไปหมด แม่สามีหันไปมองเขา แล้วกล่าวเสียงเบา แต่ฟังชัดเจนจนทุกคนได้ยิน พูดอะไรออกมา รู้ไหมว่ามันทำให้เรื่องใหญ่ขึ้นขนาดไหน หลานชายกลืนน้ำลาย แต่ยังยืนตรง ผมทนดูไม่ได้ครับ ทุกคนกำลังตำหนิเขา ทั้งที่เขาไม่รู้อะไรเลย มันไม่ยุติธรรม ประโยคนั้นทำให้ใจฉันสั่น เหมือนมีใครจับไหล่ฉันให้ลุกขึ้นจากก้นเหว สายตาของญาติหลายคนเริ่มเปลี่ยนไป จากตำหนิ กลายเป็นสับสน บางคนเริ่มหันไปซุบซิบกันเบาๆ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ซุบซิบใส่ฉัน กลับเป็นซุบซิบถึงแม่สามี แม่สามีสูดลมหายใจลึก เธอหันมามองฉัน แววตาเปลี่ยนจากเย็นชา เป็นแข็งกร้าว ฉันแค่ต้องการทดสอบ ว่าเธอจะทำหน้าที่สะใภ้ได้ดีแค่ไหน งานครอบครัวสำคัญ ถ้าเธอสนใจจริง เธอน่าจะถามฉันบ้าง ฉันฟังแล้วจุกในอก ลมหายใจสะดุด ใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา ฉันกัดริมฝีปาก พยายามควบคุมเสียงที่สั่น หนูถามแม่ทุกครั้งค่ะ ทุกครั้งที่มีงาน หนูก็ถามว่าให้ช่วยอะไรไหม แม่ก็บอกว่าไม่มี แล้วครั้งนี้หนูก็ถามเหมือนเดิม แต่แม่ไม่พูดอะไรเลยจริงๆ แม่สามีเงียบไป สายตาของญาติเริ่มมองเธอด้วยความไม่เข้าใจ สามีของฉันที่ยืนอยู่ข้างๆ กำมือแน่น เขามองแม่ของตัวเอง ก่อนพูดเสียงหนัก แม่ไม่ควรทำแบบนี้ มันทำให้ทุกคนมองเธอผิด มันทำให้ผมรู้สึกแย่ และมันทำให้เธอเสียใจ หัวใจของฉันสั่นแรงเมื่อได้ยินคำพูดของเขา เหมือนมีคนเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นพัดเข้ามา ในห้องที่อึดอัดมาตลอด แม่สามีเม้มปากแน่น แววตาเธอแข็งขึ้น ราวกับกำลังรู้สึกเสียหน้า ท่ามกลางสายตาของญาติทุกคน แล้วจู่ๆ เสียงฝนด้านนอกก็ฟ้าร้องดังสนั่น เหมือนเสียงนั้นเป็นสัญญาณบางอย่าง ที่ทำให้แม่สามีตัดสินใจพูดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอหันมามองฉันตรงๆ สายตาคม ใบหน้าตึง ก่อนพูดประโยคที่ทำให้ทุกคนชะงักทั้งบ้าน แม่สามีมองฉันตรงๆ สายตาที่เคยแข็งกร้าว ค่อยๆอ่อนลงเล็กน้อย เหมือนกำแพงบางอย่างเริ่มร้าว แต่ยังไม่พังลงทั้งหมด เธอถอนหายใจเบาๆ เหมือนยอมรับความจริงในที่สุด บางทีฉันอาจจะคาดหวังมากเกินไป และทำให้เธอลำบากโดยไม่จำเป็น เสียงซุบซิบรอบข้างเงียบลง ทุกคนรอฟังต่อ รวมถึงฉันที่หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แม่สามีหลุบตาลงครู่หนึ่ง ก่อนเงยหน้าขึ้นใหม่ ด้วยสีหน้าเหนื่อยล้าอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น ฉันอยากให้เธอเข้ากับครอบครัวนี้ได้ เลยคิดว่าอยากลองดูว่าเธอจะใส่ใจแค่ไหน แต่ฉันลืมไปว่า การทดสอบแบบนี้ทำร้ายคนอื่นมากกว่าที่คิด คำพูดนั้นเหมือนแรงกดทับในอกฉันคลายลง ลมหายใจที่ติดขัดมาตลอด ค่อยๆไหลออกอย่างช้าๆ ป้าคนโตมองหน้าแม่สามี แล้วหันมายิ้มอ่อนให้ฉัน บางครั้งผู้ใหญ่ก็หลงลืมไปว่า ความสัมพันธ์ไม่ได้สร้างจากการทดสอบ แต่สร้างจากความจริงใจ บรรยากาศที่เคยตึงเครียด เริ่มผ่อนคลายทีละน้อย ญาติหลายคนเริ่มพยักหน้า เหมือนเห็นด้วยกับคำพูดนั้น สามีจับมือฉัน บีบเบาๆ ความอุ่นจากมือเขาช่วยให้ใจสงบลง เรากลับไปร่วมงานกันเถอะนะ เขากระซิบกับฉัน เสียงนุ่มและจริงใจ ฉันพยักหน้า เพราะรู้ว่าหนีไปตอนนี้ จะยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลง และบางที นี่อาจเป็นโอกาสแรก ที่เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับครอบครัวนี้ เมื่อฉันเดินเข้าไปในบ้าน ป้าคนโตตักอาหารใส่จานให้ พร้อมบอกว่า กินก่อนนะลูกเดี๋ยวจะไม่อร่อย ฉันยิ้ม ถึงแม้รอยยิ้มนั้นจะยังสั่นเล็กน้อย แต่ก็เป็นรอยยิ้มที่มาจากใจจริง แม่สามีเดินเข้ามาใกล้ หยุดอยู่ตรงหน้า เธอเงียบไปชั่วครู่ ก่อนพูดเบาๆ ขอโทษนะ ฉันจะพยายามใหม่อีกครั้ง ฉันยิ้มให้เธอ ไม่ใช่เพราะทุกอย่างได้รับการแก้ไขทันที แต่เพราะนี่คือก้าวสำคัญ ที่อาจนำไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง เสียงฝนด้านนอกเริ่มซาลง ท้องฟ้าแม้จะยังหม่น แต่ก็มีแสงสว่างส่องลอดเมฆเข้ามา เหมือนบอกว่า หลังความตึงเครียดและความเข้าใจผิด ความอบอุ่นยังกลับมาได้ หากทุกคนยอมก้าวเข้าหากันเพียงนิดเดียว และวันนั้น แม้จะเริ่มต้นด้วยความอึดอัดที่สุด แต่จบลงด้วยความรู้สึกที่คล้ายคำว่า เริ่มใหม่ ซึ่งอาจจะสวยงามกว่าเดิมด้วยซ้ำ